สวัสดีครับทุกคน ที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย ซึ่งพระองค์ทรงโหดร้ายมาก เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจถึงกับกักบริเวณพระมารดาของตนเอง จับกุมพระอนุชาและยังใส่ร้ายมหาเศรษฐีทั่วประเทศ ว่าทุจริตต่างๆนานาอีกด้วย เรามาเล่าถึงการกักบริเวณพระมารดาของพระองค์กันก่อน เมื่อกษัตริย์ซัลมานแห่งซาอุเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา ก็บอกกับโอบามาว่าพระชายาคนหนึ่งของตนกำลังเข้ารับการรักษาที่นิวยอร์ก เมื่อเราคุยกันเสร็จแล้ว ขอไปเยี่ยมเธอหน่อยได้ไหม ในตอนนั้นเองที่โอบามาได้แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา จะเดินทางไปเยี่ยมภรรยา ทำไมต้องมาถามคนอื่นด้วย ไม่ว่าจะคิดยังไง เขาก็รู้สึกว่าต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น จึงสั่งให้คนแอบออกไปสืบ ซึ่งผลที่พบก็น่าตกตะลึงมาก เพราะกษัตริย์ซัลมานถูกพระโอรสเจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ดต้มจนเปื่อย โดยบอกว่าพระมารดาเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่อเมริกา ถ้าว่าความจริงแล้ว พระองค์ได้กักบริเวณเธอมาเป็นเวลานานถึง2 ปี โดยพระมารดาไม่เคยเสด็จมาอเมริกาเลย ด้วยเหตุผลคือ เธอออกปากห้ามไม่ให้พระองค์ขึ้นครองราชย์ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของพระโอรสของกษัตริย์ผู้นี้ เจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย หรือที่สื่อตะวันตกเรียกย่อๆว่า MBS เจ้าชายโมฮัมเหม็ดเป็นพระราชวงศ์รุ่นที่ 3 ซึ่งซาอุดิอาระเบียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีจำนวนเจ้าชายเยอะมาก ก่อนหน้าพระองค์ยังมีพระเชษฐาเก่งๆอีกถึง 3 คน ไม่ว่าจะเป็นนักบินอวกาศ หรือรองรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ทว่ากษัตริย์ซัลมานกลับโปรดปรานเจ้าชายโมฮัมเหม็ด คลิปก่อนหน้าเราได้เล่าให้ฟังแล้วว่าซาอุดิอาระเบียมีกฎมนเทียนบานคือ หลังจากพี่ชายเสียชีวิต ราชบัลลังก์จะต้องถูกสืบทอดให้กับผู้เป็นน้องชาย การให้ลูกรับช่วงต่อจึงเป็นการทำลายกฎ ดังนั้นการแต่งตั้งเจ้าชายโมฮัมเหม็ดให้ขึ้นเป็นรัชทายาทจึงผิดกฎมนเทียนบาน ซึ่งในตอนนั้นกษัตริย์ซัลมานเองก็ไม่กล้าออกหน้าแต่งตั้งเจ้าชายโมฮัมเหม็ดขึ้นเป็นรัชทายาทโดยตรง ดังนั้นพระองค์จึงตั้งพระอนุชามูกินบินอับดุลอาซิดเป็นรัชทายาทก่อน ทว่าพระมารดาของน้องชายผู้นี้มีฐานะเป็นแค่สาวใช้ชาวเยเมน ซึ่งตำแหน่งไม่สูง ดังนั้นกษัตริย์จึงหาข้ออ้างมาปลดเขาออก ทำไมมันถึงดูเหมือนในซีรีส์เลย มีการดูชาติกำเนิดของแม่ด้วย ต่อมาจึงแต่งตั้งให้หลานชาย เจ้าชายนาเยฟบินอับดุลลาซิก อัลซาอุด ขึ้นเป็นรัชทายาท จากนั้นก็ตั้งให้เจ้าชายโมฮัมเหม็ดพระโอรสของตนขึ้นเป็นรองรัชทายาท เจ้าชายนาเยฟเป็นผู้ที่ค่อนข้างมีอิทธิพล เพราะดำรงตำแหน่งรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีอำนาจควบคุมกองทัพเรือ และยังมีสัมพันธไมตรีกับ CIA ของอเมริกา ด้วยการช่วยเหลือสหรัฐต่อต้านการก่อการร้าย ทว่าพระองค์ก็ยังถูกเจ้าชายโมฮัมเหม็ดกล่าวหาว่าทรยศต่อประเทศชาติ อีกทั้งยังติดยาเป็นต้น ทว่าความจริงแล้ว เพราะพระองค์ต่อต้านการก่อการร้ายมานานหลายปี ส่งผลให้ถูกลอบทำร้ายหลายครั้งหลายครา จนได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงต้องใช้ยาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด สรุปแล้วเจ้าชายโมฮัมเหม็ดก็ขึ้นเป็นองค์รัชทายาทได้สมดังปรารถนา จากนั้นจึงสั่งกักบริเวณเจ้าชายนาเยฟตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากขึ้นเป็นรัชทายาท เจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ดก็วางตัวเป็นนักปฏิรูป ยกเลิกการแบนโรงภาพยนตร์ Entertainment City และไนท์คลับเป็นต้น ใช่แล้วครับ เมื่อก่อนในซาอุไม่มีโรงภาพยนตร์ ถ้าคุณอยากดูหนังในโรงก็ได้นะ แต่ต้องนั่งเครื่องบินไปดูที่ประเทศ UAE พระองค์ยังไปถ่ายรูปกับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่ซิลิคอนวาลเลย์ เมื่อถอดผ้าคลุมศีรษะออก พบว่าไรผมด้านหน้าเริ่มล้าน ผมยังนึกว่าเป็นเบอร์นาร์ดแห่งเวสต์เวิลด์อยู่เลย เจ้าชายโมฮัมเหม็ดยังมีมาตรการลดอำนาจของตำรวจศาสนา ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลในประเทศอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น เมื่อปี 2002 ได้เกิดไฟไหม้ขึ้นในโรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งของเมืองเมกะ นักเรียนหญิงเหล่านั้นจึงต้องพยายามวิ่งหนีตายกันออกมา โดยไม่ได้คลุมผ้าปิดหน้า ผลก็คือถูกตำรวจศาสนาห้ามเอาไว้ และปิดประตูโรงเรียนอย่างแน่นหนา พร้อมกับบอกว่าให้กลับไปสวมผ้าคลุมปิดหน้าก่อน ไม่อย่างนั้นจะไม่ยอมให้ออกมา ทำให้มีนักเรียนหญิง 15 คนถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต ในปีเดียวกันก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ขับรถพาแม่น้องสาวและคนใช้ ไปจอดทิ้งไว้ข้างทาง ส่วนตัวเขาแวะเข้าไปหาซื้อข้าวของในร้านค้า ในตอนนั้นเองที่ตำรวจศาสนาหลายนายเข้ามารุมล้อม ดึงตัวผู้หญิงทั้ง3ในรถออกมาทุบตี พร้อมบอกว่าผู้หญิงออกมาข้างนอกโดยไม่มีญาติที่เป็นผู้ชายออกมาด้วย ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย พวกคุณนั่งอยู่ในรถกำลังคิดหาวิธีการยั่วยวนผู้ชายอยู่ใช่ไหม นี่มันไม่เกินไปหน่อยหรอครับ นอกจากนั้นเจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ดยังได้เพิ่มสิทธิ์แก่ผู้หญิงในซาอุ ยกตัวอย่างเช่น สิทธิ์ในการดูการแข่งขันฟุตบอล เมื่อหย่ากับสามีก็มีโอกาสได้รับสิทธิ์เลี้ยงดูบุตร และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ในที่สุดผู้หญิงก็สามารถขับรถได้ หลายคนคงคิดว่าผู้หญิงไม่เหมาะจะขับรถ เพราะไม่รอบคอบจนทำให้มีอัตราความผิดพลาดสูงกว่าผู้ชาย เวลาที่เห็นข่าวอุบัติเหตุบนท้องถนน หากคนขับเป็นผู้หญิง สื่อจะพาดหัวเน้นๆว่า ผู้หญิงขับ แต่หากคนขับเป็นผู้ชายแล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เนื้อหาข่าวก็จะรายงานค่อนข้างเป็นกลาง ทว่าหากดูจากรายงานสถิติของทางการจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า อัตราการเกิดอุบัติเหตุของคนขับที่เป็นผู้หญิง น้อยกว่าคนขับที่เป็นผู้ชายอย่างมาก ซึ่งตัวเลขนี้แสดงให้เห็นว่า เพศของคนขับไม่ได้เป็นเหตุผลหลักของอุบัติเหตุ ดังนั้นหวังว่าต่อไปสื่อต่างๆจะเลิกใช้คำว่าผู้หญิงขับ ที่แฝงความหมายเหยียดเพศนี้เสียทีนะครับ กลับไปที่ซาอุดิอาระเบีย เมื่อก่อนประเทศนี้เคยมีกฎหมายห้ามผู้หญิงขับรถ แต่ภายหลังเจ้าชายโมฮัมเหม็ดได้อนุญาตให้ผู้หญิงสามารถทำใบขับขี่ได้ พระองค์ยังทรงเป็นผู้ปฏิรูปเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย เดิมทีรายได้ทางการคลัง 70% ของซาอุล้วนมาจากการค้าขายน้ำมัน ถ้าหากวันหนึ่งน้ำมันหมดจะทำยังไง ดังนั้นพระองค์จึงผลักดันโครงการวิสัยทัศน์ 2030 เช่นเดียวกับดูไบ คือพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เทคโนโลยีขั้นสูง ทว่าเป้าหมายหลักของโครงการนี้ก็คือ การนำบริษัทน้ำมันแห่งชาติของซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอารามโก เข้าตลาดหุ้น เพื่อจะได้นำเงินทุนที่ได้จากส่วนนี้มาพัฒนาส่วนอื่นๆของประเทศ พระองค์ใช้เงินหลายพันล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 32,100 ล้านบาท จากกองทุนความมั่นคงแห่งซาอุดิอาระเบีย เพื่อดูว่าบริษัทเทคโนโลยีอะไร หรือกองทุนไหนกำลังไปได้ดี เช่น Uber หรือกองทุน Vision Fund ของบริษัท SoftBank เป็นต้น จากนั้นก็นำเงินเข้าไปลงทุน ทว่าเงินเพียงเท่านี้ก็ยังไม่เพียงพอ ดังนั้นพระองค์จึงได้คิดอุบายที่โหดร้ายขึ้น โดยการจับตัวมหาเศรษฐี จากนั้นก็ให้พวกเขาจ่ายค่าปรับด้วยข้อหาคอร์รัปชัน แค่นี้ก็ได้เงินมาแล้วใช่ไหมครับ ในปี 2017 กษัตริย์ซัลมานได้ก่อตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตขึ้น โดยมีเจ้าชายโมฮัมเหม็ดเป็นประธาน จนดำเนินการจับกุมผู้ต้องหามากกว่า 500 คน ทว่าทุกคนต่างก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชัน อย่ามากล่าวหากันมั่วซั่ว ทว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดก็ไม่แคร์ เพราะถือว่าทรงเป็นตัวแทนของความยุติธรรม ครั้นแล้วพระองค์ก็ทรงตั้งเงื่อนไขให้ริบทรัพย์สิน 70% ของผู้ต้องหา คืนให้กับกระทรวงการคลังของประเทศ จากปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้สามารถหาเงินเข้าคลังได้ถึง 107,000 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 3.4 ล้านล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังจัดการกับเจ้าชายอัลวาลีด มหาเศรษฐีแห่งซาอุดิอาระเบียอีกด้วย สำหรับเจ้าชายอัลวาลีดผู้นี้ค่อนข้างมีนัยสำคัญ โดยพระองค์มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ด ว่ากันว่ามีทรัพย์สินมูลค่ามากถึง 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 962,400 ล้านบาท ถึงขนาดมีคนขนานนามว่าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งตะวันออกกลาง แต่เมื่อบัฟเฟตต์ทราบเรื่องนี้เข้า เขาก็พูดอย่างถ่อมตัวว่ายังไงพระองค์ก็ร่ำรวยกว่าอยู่ดี หากตัวเองไปเยือนซาอุก็คงมีคนเรียกเขาว่าอัลวาลีดอเมริกาเหมือนกัน พระองค์ยังมีเครื่องบิน Airbus A380 อีกหนึ่งลำ เศรษฐีทั่วไปมักจะมีเครื่องบินส่วนตัวกันหลายลำ แต่เจ้าชายอัลวาลีดกลับมี Airbus A380 เพียงลำเดียว ในปี 2014 เมื่อนิตยสาร Forbes สรุปทรัพย์สินของพระองค์ก็พบว่าอยู่ที่ 19,400 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 622,400 ล้านบาท และเมื่อพระองค์เห็นข้อมูลนี้ก็ทรงกริ้วเป็นอย่างมาก อะไร ทำไมฉันไม่ติด 10 อันดับมหาเศรษฐี ทั้งๆที่ร่ำรวยขนาดนี้ ว่าแล้วนิตยสารฟอบก็ถูกฟ้องว่าประเมินมูลค่าทรัพย์สินของพระองค์ผิด ใช่แล้วครับ พระองค์ทรงฟ้องศาลจริงๆ หลังจากนั้น1 ปีจึงค่อยดีกัน ต่อมาก็ยัง Photoshop ภาพตัวเองขึ้นปกนิตยสารไทม์ วานิตี้แฟร์ในเมื่อไม่ได้ขึ้นปกจริงๆ ก็ Photoshop เอา ถือว่าตลกดีนะ ในเมื่อมีเงินมากมายขนาดนี้ เจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ดยอมไม่ปล่อยให้แกะตัวอ้วนๆลอยนวลไปได้ เจ้าชายอัลวาลีดเองก็ไม่ยอมควักกระเป๋า ทั้งสองฝ่ายจึงยื้อยุดกันไปมานานถึง 3 เดือน แรกเริ่มพระองค์ยังคงคิดในแง่ดี คุณดูสิ ยังเซลฟี่ตอนนอนบนฟูกที่อยู่บนพื้นอยู่เลย แต่ต่อมาหลังจากถูกกักบริเวณ ส่วนลูกสาวก็ถูกจับกุม รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆนานาอีกมากมาย ในที่สุด พระองค์ก็เริ่มตระหนักถึงความร้ายแรง จึงต้องยอมควักกระเป๋าอย่างว่านอนสอนง่าย ส่วนต้องจ่ายไปเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ตรงนี้ทางการไม่ได้เปิดเผย บางบอกว่า 4,000 ล้านเหรียญ 128,400 ล้านบาท บางก็บอกว่า 6,000 ล้านดอลลาร์ 192,600 ล้านบาท หลังจากจ่ายเงินค่าไถ่จำนวนนี้แล้ว นิตยสารฟอบก็ตัดชื่อพระองค์ออกจากมหาเศรษฐีอาหรับ 10 อันดับแรก ทุกคนลองคิดดูสิ ว่าพระองค์ต้องเสียเงินไปเท่าไหร่กันแน่ หลังการต่อต้านคอร์รัปชันผ่านไปไม่นาน เจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ดก็ลงมือทำสิ่งที่โหดร้ายที่สุดอีกอย่าง จนตกเป็นที่ประณามของคนทั้งโลก และกระทบกับตำแหน่งของพระองค์ นี่เป็นเหตุการณ์อันโด่งดัง นั่นก็คือการหั่นร่างนักข่าวตะวันตก จามาล คาซอกกี ความจริงแล้ว คาซอกกีเป็นหนึ่งในนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ทรงอิทธิพล เพราะเขาโด่งดังจากการสัมภาษณ์บินลาดิน ต้นกำเนิดของเขาก็ไม่ธรรมดา ปู่ของเขาเป็นแพทย์ส่วนพระองค์ของกษัตริย์ผู้ก่อตั้งประเทศซาอุดิอาระเบีย ลุงของเขา อัดนันคาซอกกี ก็เป็นมหาเศรษฐีพ่อค้าอาวุธ ลูกพี่ลูกน้องของเขา โดดีอัลฟาเยตก็เป็นคนรักของเจ้าหญิงไดอาน่า หรือก็คือผู้ที่เสียชีวิตพร้อมกับพระองค์จากอุบัติเหตุรถยนต์ครั้งนั้นนั่นเอง ตัวเขาเองเคยทำงานในหน่วยข่าวกรองซาอุดิอาระเบีย ภายหลังได้กลายมาเป็นนักข่าวที่มีผู้ติดตามบนทวิตเตอร์มากกว่า 2 ล้านคน เนื่องจากการวิพากษ์วิจารณ์เจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ด ดังนั้นเขาจึงถูกแบน สุดท้ายก็ได้วีซ่าผู้มีความสามารถพิเศษ จนเดินทางไปสหรัฐอเมริกา ก่อนจะได้เป็นคอลัมนิสต์ของวอชิงตันโพสต์ เมื่อกี้เราได้เล่าถึงเจ้าชายอัลวาลีด ซึ่งพระองค์เคยก่อตั้งสถานีโทรทัศน์ โดยมีคาซอกกีเป็นผู้อำนวยการ ดังนั้นเมื่อเจ้าชายอัลวาลีดถูกเจ้าชายโมฮัมเหม็ดรีดไถเงินไปอย่างไม่สมเหตุสมผล เขาจึงไม่ยอมอยู่นิ่งเฉย และเขียนบทความด่าทอพระองค์อย่างรุนแรง อีกทั้งยังปล่อยข่าวด้านมืดของราชวงศ์ที่ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมจำนวนมาก ทำให้เจ้าชายโมฮัมเหม็ดทรงกริ้ว แต่เพราะคาซอกกีอาศัยอยู่ในอเมริกามาโดยตลอด ทำให้พระองค์ไม่สามารถลงมือทำอะไรได้ จนกระทั่งวันหนึ่งโอกาสก็มาถึง คาซอกกีตกหลุมรักกับฮาติสเซนจิส ผู้หญิงซึ่งอายุน้อยกว่าเขาถึง 23 ปี ไม่นานพวกเขาก็กำหนดวันแต่งงานด้วยกัน เนื่องจากคาซอกกีเคยแต่งงานมาก่อน ดังนั้นจึงต้องไปเดินเรื่องเอกสารที่สถานทูตซาอุดิอาระเบียในอิสตันบูล ประเทศตุรกี ตัวเขาเองก็กังวลว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดจะฉวยโอกาสนี้ลงมือจัดการเขา แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงสถานทูต เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี แต่อธิบายว่าเอกสารต้องใช้เวลาดำเนินการ อีก2วันค่อยกลับมารับ คาซอกกีจึงค่อยๆลดความระแวดระวังลง ทว่าในที่สุดเรื่องนี้ก็ถึงหูเจ้าชายโมฮัมเหม็ด พระองค์รีบสั่งให้เจ้าหน้าที่พิเศษ 15 คนเดินทางไปตุรกีทันที หลังจากนั้น2วัน คาซอกกีก็เดินทางไปสถานทูตอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้ระมัดระวังตัวมากนัก แต่ก็ยังไม่วางใจ จึงได้เปิดฟังก์ชันการบันทึกเสียงของ Apple Watch ไว้ โดยเชื่อมต่อกับมือถือของคู่หมั้น พร้อมทั้งบอกให้เธอรออยู่ข้างนอก ปรากฏว่าเรื่องร้ายก็เกิดขึ้นกับเขาจริงๆ หลังจากเข้าไปในสถานทูต คาซอกกีก็ถูกเจ้าหน้าที่พิเศษทั้ง 15 คนจับตัวไว้ทันที ก่อนที่นิติเวชคนหนึ่งจะฟังเพลงไปพลาง ฉีดยาคลายกล้ามเนื้อให้เขาไปพลาง คาซอกกีที่มีสติสมบูรณ์ แต่กลับไม่สามารถปริปากพูดอะไรได้ ได้แต่เบิกตาโพลง ดูเนื้อและกระดูกของตัวเองหลุดออกเป็นชิ้นๆ ใช้เวลาเพียงแค่ 7 นาที จากนั้นนิติเวชก็ใช้สารเคมีบางอย่างค่อยๆย่อยชิ้นส่วนของเขา และมัดใส่กระเป๋าเดินทางออกไป ก่อนจะนำนิ้วมือของเขาไปถวายให้กับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดเพื่อปกปิดความจริง ทางซาอุยังได้ให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งปลอมตัวเป็นคาซอกกีเดินออกจากสถานทูต แต่คู่หมั้นของเขาก็รออยู่จนดึก เมื่อตระหนักถึงความผิดปกติบางอย่าง จึงรีบโทรแจ้งความทันที ทางการซาอุชี้แจงว่า วันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาติดต่อทางสถานทูต แล้วก็เกิดการทะเลาะลงไม้ลงมือกันกับทางเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิต ตอนนี้ผู้เสียชีวิตได้จากไปอย่างสงบแล้ว รัฐบาลซาอุดิอาระเบียขอปิดทำการสถานทูตชั่วคราว เพื่อปรับปรุงบริการให้ดียิ่งขึ้น ขอโทษนะครับ คำอธิบายที่ทางการซาอุให้ ถือว่าปลอมมาก พวกเขาบอกว่าคาซอกกีทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ในสถานทูตจนเสียชีวิต การตายของเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับราชวงศ์ แล้วคนในสถานทูตไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรอ ผู้ชายคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อยตีจนถึงแก่ความตาย เจ้าหน้าที่คนนี้เป็นนักมวยอาชีพใช่หรือเปล่า ไม่นานสื่อในตุรกีก็เผยแพร่เทปบันทึกเสียงภายในสถานทูต ซึ่งเนื้อหาข้างในก็โหดร้ายมากจริงๆ วอชิงตันโพสต์ยังได้เปิดโปงตัวตนของเจ้าหน้าที่พิเศษทั้ง 15 คน โดย 7 คนในนั้นก็คือบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างกายของเจ้าชายโมฮัมเหม็ด ดังนั้นหลักฐานทุกอย่างจึงชี้ไปที่พระองค์ ภาพลักษณ์ในเวทีนานาประเทศก็เสื่อมเสียลงเป็นอย่างมาก หลายประเทศที่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำ G20 ต่างก็ไม่ยอมถ่ายรูปคู่กับพระองค์ ทำให้เกิดความกระอักกระอ่วนขึ้น ดังนั้นเจ้าชายโมฮัมเหม็ดจึงถูกบีบให้ต้องออกมาขอโทษบุตรชายของคาซอกกี คุณลองดูแววตาของเขาสิ ไม่ได้อยากมองพระองค์ตรงๆเลย เมื่อจบเรื่องจึงรีบบินกลับอเมริกาทันที การที่คาซอกกีถูกสั่งเก็บ หลายคนคิดว่าเพราะเขารู้ความลับมากเกินไป เนื่องจากมีเส้นสายในราชวงศ์ไม่น้อย อีกทั้งตอนที่เขาทำงานในหน่วยข่าวกรองของซาอุดิอาระเบีย ก็เคยพยายามเกลี้ยกล่อมให้บินลาดินเป็นพันธมิตรกับราชวงศ์ซาอุ หรือเขาอาจรู้ข้อมูลของคนในซาอุที่เกี่ยวข้องกับเหตุวินาศกรรม 11 กันยา นอกจากนี้เขายังมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มภราดรภาพมุสลิม สรุปก็คือเขารู้มากเกินไป ดังนั้นต้องถูกกำจัด เดิมทีคิดว่าขอโทษและให้เงินก็น่าจะทำให้เหตุการณ์สงบลงได้ ทว่าเรื่องราวกลับยังคุกรุ่นต่อไป สื่อตะวันตกล้วนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ที่แย่ยิ่งกว่าก็คือมันส่งผลกระทบถึงโครงการวิสัยทัศน์ 2030 ด้วย เดิมทีเจ้าชายโมฮัมเหม็ดจะจัดการประชุมสุดยอดธุรกิจและการลงทุนริยาสขึ้น เพื่อระดมเงินทุนจากต่างประเทศ แต่ผลปรากฏว่าไม่มีใครยอมไป ในตอนนั้นเองที่สหายในแดนไกลจากสหรัฐอเมริกาของพระองค์ก็ยื่นมือเข้ามา ถูกต้องแล้วครับ เขาก็คือทรัมป์ของเรานั่นเอง ทรัมป์ออกมาพูดเยินยอว่าซาอุดิอาระเบียคือ Gold Master สั่งออเดอร์ทางการทหารของเราถึง 100,000 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 3 ล้านล้านบาท และออเดอร์ภาคธุรกิจอีก 400,000 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 13 ล้านล้านบาท ในเมื่อออเดอร์มากขนาดนี้ทำยังไงได้ ในเมื่อพระองค์จ่ายเงินเยอะมากจริงๆ วอชิงตันโพสต์จึงได้โจมตีทรัมป์ว่าเขาได้มอบใบเบิกทางให้กับทรราชทุกคนบนโลก เมื่อมีอเมริกาคอยคุ้มกะลาหัว คำวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบต่างๆของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดก็ค่อยๆเงียบลง ในเดือนเมษายนปี 2019 ซาอุดิอารามโกก็ได้เข้าสู่ตลาดหุ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อตลาดเปิดหุ้นก็พุ่งปี๊ดขึ้นทันที ก่อนจะไปตบไหล่ Apple และ Microsoft เพื่อบอกว่าหลบออกไปด้านข้างหน่อย ตอนนี้พวกเราเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุด จนถึงปัจจุบันเจ้าฟ้าชายโมฮัมเหม็ดยังคงผลักดันโครงการวิสัยทัศน์ 2030 อยู่อย่างต่อเนื่อง พระองค์อยู่ห่างจากบัลลังก์อีกเพียงแค่ก้าวเดียว ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับซาอุอีก แต่เราจะคอยจับตามองอยู่เงียบๆ เอาล่ะครับ เรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากทุกคนชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา สวัสดีครับ